นี่แหละลูกแม่ชม ส่องแฟชั่นสุดน่ารักของน้องแอบิเกล เครื่องหัวแน่นเวอร์ เป็นอีกหนึ่งลูกดาราดังที่หลายคนนั้นตกเป็นแฟนคลับของหนูน้อยตั้งแต่แบเบาะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตเราจะได้เห็นพัฒนาการและความน่ารักของน้องเกลอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นว่าแม่ชมนั้นพาแต่งตัวน่ารักน่ารักเข้าธีมเดียวกันกับคุณแม่อยู่บ่อยๆ ล่าสุดคุณแม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับลูกๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งงานนี้หลายคนนั้นต่างก็โฟกัสไปที่เครื่องหัวของน้องเกลที่แน่นมากๆ พี่ๆแฟนคลับเนี่ยแห่ชมความน่ารักน่าเอ็นดู และก็บอกว่านี่แหละลูกของแม่ชมตัวจริงน้องเกลน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันจริงๆเลยล่ะค่ะ ฉายแววซุปตามาแต่ไกลและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ